รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่าเข้าสู่ฤดูฝนใช่ไหมคะทำให้ปลาเนี่ยชุกชุมมากเลยค่ะทำให้ชาวบ้านนะคะได้มีการออกไปหาปลาแล้วนำมาแปรรูปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นประกอบอาหารแปรรูปนะคะเรียกกันว่ากินกันไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะในช่วงนี้
ครับ อืม โอ้โห ครับแต่น้องปุ้มทราบไหมครับว่าปลาเนี่ยนอกจากที่เราจะรับประทานแล้วเนี่ยเรายังสามารถนำมาถนอมอาหารได้อีกด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับและเหตุผลนี้นะครับทางกศนอำเภอหนองฉางจึงได้จัดทำหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลานะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในเขตอำเภอหนองฉางด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อโห อย่างนี้นะคะเราอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าในกลุ่มเนี้ยเขาสามารถที่จะนำไปแปรรูปเป็นอะไรบ้าง
อือฮึ
งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยไหมคะไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนเคยรับประทานปลาร้าทอดกันไหมคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าปลาร้าเนี่ยต้องอยู่คู่ครัวคนไทยจริงๆ แต่ใครจะรู้คะว่าปลาร้าที่พวกเรารับประทานอยู่เป็นประจำนั้น จะสามารถสร้างรายได้ได้มากขนาดนี้
สวัสดีครับ ผมนายชุติเวชเตมิยนันท์ครูกศนตำบลกศนอำเภอหนองฉางสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดอุทัยธานีวันนี้ผมได้มีโอกาสเข้ามาพบพูดคุยกับวิทยากรประจำหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาเขาจะเป็นใครกันนั้นเชิญทุกท่านไปรู้จักกับเขากันเลยครับ
จ้ะดิฉันนางบุญสมโพธิดีได้แปรรูปทำปลาร้า
คุณป้าบุญสมโพธิดีนะคะ อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ ห้า ตำบลหนองสวง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็สามารถหาได้ง่ายเช่นกัน เพราะเราจะใช้ ปลาดุก สิบ กิโลกรัม เกลือเม็ด หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ข้าวสุก หนึ่ง กิโลกรัม และข้าวคั่ว หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมค่ะ มีวิธีทำสูตรป้าบุญสมกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ป้าเขาบอกว่าเราต้องล้างปลาให้สะอาดที่สุด แล้วก็สามารถใช้สารส้มช่วยล้างได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพักไว้ที่ตะแกรงประมาณ สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้นำมาเคล้ากับเกลือเพื่อทำให้คาวปลาหาย ต้องนวดจนคาวปลาหายนะคะ ป้าเขาฝากบอกมา หรือจะใช้สากเคล้านะคะ เพื่อช่วยทำให้เกลือทั่วถึงก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะนำข้าวสุกไปผสมค่ะ ค่ะ เราใส่ไปเลยนะคะ พอใส่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะต้องนวดปลาให้นุ่มนะคะ ต้องให้มีความรู้สึกว่านุ่มมือขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมาใส่กระปุกที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ทิ้งไว้ สิบห้า วันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครบ สิบห้า วันปุ๊บนะคะ ให้นำข้าวคั่วมาซ้อมปลา สำหรับใครที่งงว่าซ้อมปลาคืออะไรนะคะ ซ้อมก็คือแปลว่า คลุกเคล้าให้เข้ากันจนเคลือบเนื้อปลาทั่วถึงค่ะ นี่ก็เป็นความหมายของคำว่าซ้อมนะคะ พอรู้อย่างนี้แล้วนะคะ พวกเราก็มาซ้อมปลากันนะคะ ให้เหมือนดังรูปเลยนะคะ แล้วเรานะคะก็จะพักทิ้งไว้อีก สาม วันค่ะ และหลังจาก สาม วันนะคะ เราก็สามารถนำไปทอดกินได้เลยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน สำหรับใครนะคะที่คิดว่าทำแค่นี้จะอร่อยหรอนะคะ เราก็มีรางวัลที่ป้าบุญสมได้รับนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทำตามสูตรป้าบุญสมได้เลยค่ะ ป้าบุญสมไม่ห่วงสูตรแน่นอนค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรับประทานกันอย่างอร่อยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำปลาร้าเนี่ยไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะกลับไปทำที่บ้านบ้างจังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> สำหรับกลุ่มนี้นะครับเขาก็ได้มีการพัฒนาต่อยอดนะครับ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของภาคีเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้
ค่ะ
ในการทำแพ็กเกจจิ้งนะครับเพื่อทำให้สินค้าเนี่ยมีมาตรฐาน
ว้าวค่ะ
เพื่อให้เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ว้าวค่ะค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะปลาร้านะคะของกลุ่มนี้นะคะติดต่อผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ